เลี้ยวให้เองแบบสบายมาก ผมไว้ใจไม่ต้องแตะเบรก เดี๋ยวเขาเบรกให้เอง เบรกให้เองเลยครับ เบรกให้เองเร่งเอง พวกนี้มันช่วยการขับขี่เราได้ดีมากครับตัวนี้ เหยียบแป๊บเดียวครับ150แค่แซงตะกี้เอง เขาดูเหมือนเต่าทอง ดูกลมๆ ป้อมๆ น่ารักดี ผมมั่นใจเรื่อง range ครับ ครั้งหนึ่งต่อชาร์จนี่มันวิ่งได้ไกลครับ เวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย จริงพละกำลังอะไรครับ มันพุ่งกว่ารถน้ำมันด้วยนะ เวลาขึ้นเขาลงเขา แต่เวลาลงเขามันจะมี regenerate ข้อดีคือเราได้พลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ด้วย เนี่ยครับ เวลาแบบทางลงชันๆ เรายกคันเร่งนี่รถมันหน่วงให้เรา มันขับแล้วมันมั่นใจครับ แบบมันเป็นยางสปอร์ตแล้วก็แก้มยางเขาบาง แถมขับเคลื่อน4ล้อด้วย EV รักโลก ผมตื่นเต้นมากครับ ที่ได้มา Test Drive Tesla Model Y Long Range วันนี้ก็มาลองขับ Tesla Model Y Long Range ครับ รถไฟฟ้า 100% ตัวนี้ก็เป็นแบบทรงแบบ SUV นะครับ Compact SUV แบบทรงแนว crossover body เขาก็ค่อนข้างจะดูใหญ่อยู่พอสมควร พื้นฐานแพลตฟอร์มอะไรเขาก็มาจากโมเดล 3 ครับ ตัวที่เป็นซีดาน เหมือนแบบเอาโมเดล 3 แบบมายืดให้แบบคันมันใหญ่มันสูงขึ้น โมเดล 3 กับโมเดล Y เขาจะมี 2 รุ่นนะครับ ตัว Rear Wheel Drive กับตัว Long Range ตัว Standard Range นี่เขาเปลี่ยนชื่อครับเป็น Rear Wheel Drive ตัว Long Range ครับ ระยะทางอะไรเขาจะได้เยอะกว่าตัวแบบขับเคลื่อนล้อหลัง ระยะทางตัวนี้เขาก็เคลมไว้อยู่ประมาณ 500 กว่าโลนะครับ 540 กว่าโล ระยะทางที่วิ่งได้ ตัว Long Range ครับ สมรรถนะอะไรเขาจะดีกว่าตัวขับเคลื่อนล้อหลัง เพราะว่าตัวนี้เป็น Dual Motor เขาก็จะมีมอเตอร์อยู่ด้านหน้าด้านหลัง 2 ตัว แล้วก็แบบตัวมอเตอร์ก็จะอยู่ข้างล่างเลยระหว่างล้อซ้ายขวา ซึ่งทำให้มี space ด้านฝากระโปรงหน้าเอาไว้เก็บของได้เพิ่มด้วย สามารถลุยลูกรังออฟโรดได้ โหมดฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ในหน้าจอหมดเลย ปรับอะไรตรงหน้าจอหมด แล้วก็จะมีจอยสติ๊กไว้แบบปรับแบบกระจกข้างปรับอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งขวาเขาจะเอาไว้ปรับ Adaptive Cruise Control กับเว้นระยะห่างระหว่างรถคันข้างหน้า ยางของเขานะครับ ก็แบบขนาด 255 40 R20 ทั้งหน้าทั้งหลังเลยแบบก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ แล้วก็รถตัวนี้ก็ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลาด้วย แต่วิ่งทางลูกรังนี่ก็ได้อยู่ครับ ออฟโรดอะไรมีหลุมนิดหน่อยได้ แต่ก็ต้องระวังแม็กหน่อย เพราะว่าแก้มเขาบางอยู่ เท่าที่ผมขับมานะ ผมแทบไม่ได้ใช้เบรกเลยครับ แบบรถไฟฟ้าเทสลานี่แบบการหน่วงอะไรเขาจะค่อนข้างเยอะอยู่ ก็ปรับระดับการหน่วงคันเร่งได้3แบบนะ แต่ชื่อเขาก็จะแบบไม่ได้เหมือนแบบคนอื่นเขา จะมี Creep Roll กับ Hold ทุกอย่างนะครับของ Tesla ไม่ว่าจะเป็นแบบปัดน้ำฝน ปรับกระจกข้างหรืออะไรมันก็ต้องเข้ามาปรับที่จอ แล้วก็ใช้จอยสติ๊กเลื่อนเอา แบบประตูล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เปิดฝาท้ายฝาหน้า กดทางหน้าจอหมด แต่ interface อะไรผมชอบนะ มันสวยงามดี แบบมันดูมินิมอลแบบสวยงาม การขับขี่ก็ลื่นไหลครับ แต่ว่ารถ Tesla นะครับ ช่วงล่างเขาจะออกแข็งเกือบทุกรุ่นเลย ตัว Model Y นี่ก็แข็ง แต่มันไม่โยนนะ ตัวรถเขาไม่โยน แรงมากครับ กดนิดเดียวพุ่ง แรงแบบน่ากลัวครับ บางทีทิ้งโค้งเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักพวงมาลัยเขาก็ปรับได้นะ ตอนนี้ผมอยู่แบบ standard พวงมาลัยก็ยังหนักเลยครับ แต่แบบส่วนตัวแล้วผมชอบระดับพวงมาลัยส่วน comfort มากกว่านะ มันขับสบายเหมือนรถรุ่นใหม่กว่า แต่ถ้าอยากแบบเหมือนรถสปอร์ตดิบๆเลยก็มาตัวสปอร์ตตรงนี้ครับ การออกตัวอะไรหายห่วงครับ Instant Torque ไม่มีการรอรอบ ตัวนี้นะครับแบบพวกระบบแบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยดึงกลับหรืออะไรนี่ เรามาตรงนี้ได้หมดนะครับ มันจะอยู่แบบ Auto Pilot มันจะมีแบบ Blind Spot Warning มีอะไรมีหมดทุกอย่าง ระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control นะครับ วิธีเปิดก็แค่แบบดันตัวแบบ เกียร์มาครึ่งเดียว มันก็จะ Cruise Control แล้ว เราก็ใช้เนี่ยครับปรับขึ้นลง แบบ limit ความเร็วว่าเท่าไหร่ 20 ใช่ไหมครับ อันนี้ผมขอตั้งไป 120 โอเค แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เลี้ยวให้นะ เราตรงนี้มันจะมีซ้ายขวา แล้วก็ปรับเลือกระยะรถได้ ว่าจะชิดมากแค่ไหน แต่ผมขอห่างๆหน่อย มันยังไม่เลี้ยวให้นะครับ จะมีแค่แบบ warning แล้วก็ดึงกลับ ถ้าจะแบบให้มันช่วยแบบเลี้ยวให้ด้วย แล้วก็ กดตัวเกียร์ลงมาแบบครึ่งหนึ่งสองครั้ง มันก็จะขึ้นเส้นฟ้าสองอัน แต่ตัว Auto Steer แบบ แถวแบบโซนนี้มันยังเป็น beta อยู่นะ แต่ที่อเมริการู้สึกมันจะพัฒนาไปกว่านี้แล้ว เราก็ต้องคอยประคอง แต่ประคองนิดเดียวครับ เขาจะไม่ค่อยให้เราแบบเอามือออกจากพวงมาลัย แต่ก็ออกได้เป็นระยะครับ ประมาณแบบ10วิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเตือนให้แบบจับพวงมาลัยนิดหน่อย ดึงเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คุมให้เราอยู่แล้ว เลี้ยวให้เองแบบสบายมาก ก็ถือว่าดีนะครับเวลาแบบ ขับรถทางไกลเราแบบเหนื่อยล้าอะไรอย่างงี้ก็ให้เขาแบบช่วยขับได้บ้าง แต่แบบอย่างหนึ่งต้องบอกครับว่าถ้าแบบรถมันเยอะจัดแบบเต็มถนนอย่างงี้ Autopilot มันจะไม่ทำงาน ถ้ารถเยอะอย่างงี้เรดาร์บางทีเขาจับไม่ค่อยได้ Adaptive Cruise Control Tesla ค่อนข้างแม่นนะ ผมไว้ใจไม่ต้องแตะเบรก เดี๋ยวเขาเบรกให้เอง เบรกให้เองเลยครับ เบรกให้เองเร่งเอง พวกนี้มันช่วยการขับขี่เราได้ดีมากครับตัวนี้ แล้วเขาก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ Tesla เขาจะแบบจับแบบรถรอบคันข้างๆเราได้แบบว่าแบบ คันนี้มันเป็นกระบะเป็นรถบรรทุกหรือรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยครับ มอเตอร์ไซค์ก็จับได้เช่นกันครับ เหยียบแป๊บเดียวครับ150แค่แซงตะกี้เอง พละกำลังรวมของเขานะครับ351แรงม้า แรงบิดมหาศาลครับ527นิวตันเมตร เวลาเราเหยียบพุ่งเข้าไปอย่างเงี้ยครับมันจะไม่มีแบบล้อฟรีเอียด มันสี่ล้อ full time ครับมันพุ่งพร้อมกัน คือแบบ โหมดการขับขี่นะครับเขาจะมี2โหมดจะไม่เหมือนแบบ รถทั่วไปที่มันจะมีแบบ Eco Normal Sport ใช่ไหมครับ ชื่อเขาจะแบบไม่เหมือนใคร การเร่งนี่แบบเขาจะเรียกว่าการเร่งนะโหมดขับขี่ของเขา Acceleration จะมี Chill กับ Standard Standard นี่ความรู้สึกผมนะมันเหมือนแบบโหมด Sport เลย ถ้าอยากขับแบบไม่ได้แบบเน้นกำลังแรงมากนะครับก็ Chill ครับ กดเข้าโหมด Chill แต่โหมด Chill นี่ผมว่ามันก็ยังแรงนะยังเร่งแบบ แต่มันอาจจะแบบมี delay อยู่นิดหน่อย มันก็ยังแรงเลยครับโหมด Chill เหมาะกับการขับในเมืองนะโหมด Chill เพราะว่าแบบ มันทำให้เราแบบไม่ใจร้อนด้วยเพราะว่ารถมันแรงเกิน ถ้าขับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เปลี่ยน โหมดพวงมาลัยเป็น comfort ก็ได้พวงมาลัยมันก็จะเบาหน่อย แต่ส่วนตัวผมชอบแบบโหมด comfort นะมันขับสบายดี แบบ stopping mode นะครับก็คือแบบ เป็นแบบ regenerate นั่นเอง regenerate พลังงาน ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเข้า park ก่อนเราถึงจะเปลี่ยนได้ creep นี่ก็คือแบบ มันก็จะดึงอยู่พอสมควร ดึงทุกโหมดนะครับ low ก็ดึงแต่อันนี้เหมือนมันจะดึงเยอะกว่าหน่อยนึง แต่ hold นี่คือแบบ เราไม่ต้องแบบอะไรเลย ยกคันเร่งปุ๊บรถหยุดเลย ยกคันเร่งรถหยุดเลย เขาก็ดึงเบรกมือให้ด้วยตัวนี้ ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเข้า park แล้วก็เปลี่ยน วิธี activate brake hold ของ Tesla นะครับ ก็เหมือนเบนซ์ครับ อันนี้ผมเหยียบเบรกอยู่วิธีจะ hold ก็ปล่อยเบรกแล้วก็เหยียบอีกที มันก็จะขึ้น hold ตรงนี้ ให้เรารู้ว่าเนี่ยแบบมัน hold brake ให้เราอยู่ คล้ายกับรถเบนซ์ตัว Tesla Model Y ครับ ผมว่าแบบ body อะไรของเขานะครับ เขาดูเหมือนเต่าทองแบบดูกลมๆ ป้อมๆ น่ารักดี ตาเขาก็เหมือนแมลง ยิ่งดีไซน์ Tesla เนี่ยแบบตอนแรกผมไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าดูไปดูมามันก็สวยขึ้นเยอะครับ แบบชินตา เขาก็ดีไซน์รถได้ดูมินิมอลมาก ทั้งภายนอกยันภายในครับ ผมก็ชอบแบบความเป็นมินิมอลอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันมินิมอลแบบเยอะดี ฝนตกก็มั่นใจครับสำหรับ Tesla Model Y Long Range จะรู้ว่าตัวนี้เป็นตัว Long Range หรือว่าตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ก็ดูตรงด้านท้ายครับ เขาจะมีเขียนว่า Dual Motor Dual Motor คือมอเตอร์คู่ทั้งหน้าทั้งหลังขับเคลื่อน4ล้อ ที่ปัดน้ำฝนทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่เราก็เลือกได้ครับแบบกดตรงนี้มันจะมีให้เลือกจะเร็วช้า หรืออะไร แต่ว่าผมตั้งเป็นออโต้ดีกว่า เรากดตรงนี้กดด้านซ้าย ตรงไฟเลี้ยว ตรงปลายไฟเลี้ยว มันก็จะขึ้นที่ปัดน้ำฝนให้ตรงนี้เลย ถือว่าเป็น shortcut ที่ดีครับ พวกรถ Tesla นี่แบบความจุเขาจะเยอะพอสมควร ขนาดแบตเตอรี่ของ Model Y Long Range นะครับ 75 กิโลวัตต์อาว range ระยะทางที่วิ่งได้ก็ 500 กว่าโลประมาณ 540 แต่ตอนที่ผมชาร์จเต็มนี่เขาก็คำนวณให้ผมประมาณแบบ 510 โล 511 โลนะ มันก็อยู่ที่การขับขี่ของเราด้วยครับ ยางที่เขาให้นะ ยางดีเลยนะตัวนี้ Michelin Sport สำหรับแบบแม็กขอบ 20 Model Y เขาก็จะมีแบบเป็นแบบแม็กแบบขอบ 19 อะไรด้วยครับ แล้วก็มีขอบ 20 บางคันนะผมเห็นแบบเขาไม่ได้ติดยาง Michelin Pilot Sport มา แต่ตัวที่ผมขับอยู่เขาเป็นแบบ Pilot Sport 2 ยางดีมากครับตัวนี้ เป็นยางออกแนวสปอร์ตเลย ราคาของ Tesla Model Y นะครับ Long Range น่าจะอยู่ประมาณแบบ 3 ล้านปลายๆ 4 ล้านนะครับ ก็มีบริษัทที่เขานำเข้ามาขายแบบ หลายบริษัทอยู่ครับ ก็ลองดูครับ บางทีแบบสเปคบางคันอาจจะไม่เหมือนกัน บางทีแบบแม็กอะไรมันไม่เหมือน ก็จะมีสเปคฮ่องกง สเปค UK อะไรเงี้ย เวลาผมขับตัว Model Y นะแบบผมมั่นใจเรื่อง range ครับ ครั้งหนึ่งต่อชาร์จนี่มันวิ่งได้ไกลครับเวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย บางทีเราอยู่จากช่วงที่แบบระยะ ที่ชาร์จอะครับ มันห่างจากเราแบบเป็นร้อยโลอะไรเงี้ย เราก็ยังแบบ ไม่กังวลมาก เพราะว่า range ระยะทางเราแบบเหลือ การขึ้นลงเขาอะไรก็หายห่วงครับ พละกำลังเหลือๆ เหยียบเร่งแซง เหยียบขึ้นอะไรได้ปกติ จริงพละกำลังอะไรครับมันพุ่งกว่ารถน้ำมันด้วยนะเวลาขึ้นเขาลงเขา แต่เวลาลงเขามันจะมี regenerate การหน่วงคันเร่ง ข้อดีคือเราได้พลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ด้วย ต่างจากรถน้ำมันที่เวลาแบบใช้ engine brake แล้วจะกินน้ำมันขึ้นครับ ตัวนี้ได้พลังงานกลับคืนมา ซึ่งถือว่าดีครับ แบบถ้าเราวิ่งแบบเส้นหลักใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะไปเหนือใต้หรือว่าอีสานนี่ ตู้การไฟฟ้าครับ PEA แบบเขาก็รองรับแบบเกือบทุกเส้นทางแล้ว ถ้าจะไปเชียงใหม่ ไปขอนแก่นหนองคาย หรือลงใต้แบบไปหาดใหญ่ภูเก็ตนี่ก็สบายครับ แต่แบบผมแนะนำให้แบบ ต้องเป็นรถไฟฟ้า ที่แบบ range ระยะทางแบบได้สักประมาณแบบ 400 กิโลเมตรนะครับ มันจะมีบางช่วงที่แบบตู้ชาร์จมันจะห่างกันประมาณแบบหลายร้อยโลอยู่ เนี่ยครับเวลาแบบทางลงชันๆ เรายกคันเร่งนี่รถมันหน่วงให้เรา ตัวนี้มันไม่มีเกียร์ให้เราเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เป็นเกียร์มอเตอร์ไฟฟ้า มันขับแล้วมันมั่นใจครับแบบ ล้อเขาแบบมันเป็นยางสปอร์ตแล้วก็แก้มยางเขาบาง มันยิ่งเพิ่มความเกาะถนน แถมขับเคลื่อน4ล้อด้วย เปิดกระจกครับ ชมธรรมชาติ EV รักโลก แต่ตัว Panoramic Glass Roof ครับมันเปิดไม่ได้ เขาเอาไว้ให้เราแบบชมท้องฟ้าอะไรเฉยๆ แต่ว่าบ้านเราอะครับ อากาศมันร้อนครับ เลยต้องติดฟิล์มหนาหน่อย ใช้ Engine Brake ไม่เป็นแบบมาขับคันนี้นี่สบายมากครับ ขับแบบปกติเลยเวลายกคันเร่งรถดึงให้เวลาลงเขา ขับง่ายกว่ารถน้ำมันครับขึ้นลงเขาแล้วก็ไวกว่า ไม่ต้องมาคอยแตะเบรกเปลี่ยนเกียร์ให้ยุ่งยาก ตอนนี้ก็จะเติมไฟนะครับ ก่อนกลับบ้าน ระยะทางที่เขาคำนวณไว้ให้เหลือประมาณ 258 กิโลเมตร ที่จริงก็พอแล้วครับ แต่อยากเติมไว้ก่อน จะได้มีไว้ขับ PEA นะครับ ตู้ PEA เนี่ยครับกล้อง Tesla มีกล้องซ้ายขวากล้องหลัง แต่กล้องหน้าเขาไม่มีนะ เขาจะมีเป็นเซ็นเซอร์หน้า ที่ผมถอย ท้ายเข้าเพราะว่าที่ชาร์จมันอยู่ตรง ด้านท้าย แต่เห็น MG เขาแบบเอาหน้าเข้าเพราะว่าที่ชาร์จเขาอยู่ตรงข้างหน้า PEA Volta นะครับ สแกน charger เอาเป็น CCS2 โอเค เนี่ยครับ ฝาท้ายมันอยู่อย่างนี้ ใช้ง่ายครับตัวนี้ อันนี้ผมชาร์จเป็น DC ชาร์จไว เสียบเข้าไป แล้วกด Start ง่ายๆครับแอปนี้ ตอนนี้เขาก็บอกเขาว่าแบตเตอรี่ในรถเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ กำลังไฟที่เข้ากี่กิโลวัตต์ ของ PEA Volta นะครับ เต็มที่เขาจ่ายไฟสูงสุด 50 กิโลวัตต์ สำหรับ DC เดี๋ยวไปนั่งเล่นซื้อกาแฟแล้วค่อยกลับมาครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 48 นาทีแล้วครับ แบตเตอรี่ 89% ที่จริงมันต้องเร็วกว่านี้นะครับ แต่อันนี้แบบตู้นี้เขาจ่ายกำลังไฟแบบ ไม่ได้เต็ม 50 กิโลวัตต์ อยู่ประมาณ 35-36 กิโลวัตต์ ก็เดี๋ยวผมจะออกแล้วครับ นี่นะครับ เราก็กด stop charging ได้ตรงนี้ รอเขาแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ค่าไฟ 157 บาท ก็ถือว่าโอเคนะ กดโอเคไป ตู้ของการไฟฟ้าง่ายๆครับ ใช้งานสะดวก สายเสยอะไรก็เก็บง่าย สายเขาไม่หนักเลยนะ นี่โมเดล Y ของเราครับ ปิดให้อัตโนมัติ พร้อมลุยต่อครับ กับกรุงเทพ สำหรับวันนี้นะครับ ผมตื่นเต้นมากครับ ที่ได้มา Test Drive Tesla Model Y Long Range ผมก็ต้องขอจบการ Test Drive ในเจ้า Tesla Model Y ตัวนี้ครับ ฝากกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ